กับข้าวครับกับข้าว
วันนี้ขอเสนอเมนูผัดท้องปลาแซลมอนใบยี่หร่านะครับ บอกเลยเมนูนี้เป็นเมนูอร่อยสุดๆ วัตถุดิบหลักที่จะใช้ก็คือท้องปลาแซลมอนแล้วก็ใบยี่หร่านะครับเริ่มต้นมาเราก็จะมาใส่น้ำมันนะครับ ลงพริกกระเทียมลงไปคั่วให้หอมให้ฉุนนะครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสชาตินะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำตาล น้ำปลา ชูรสนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วจากนั้นเรามาใส่ท้องปลาแซลมอน ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นเราใส่ใบยี่หร่าลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดแล้วก็กลบกลิ่นคาวของปลานะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาขึ้นจานกันนะครับ สีสันสวยงามน่าทานอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้เมนูผัดท้องปลาแซลมอนใบยี่หร่าแบบในคลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ แซ่บ